สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ คลิปนี้ยายก็มีสาระดีๆมาบอกนะคะ ต้นฤาษีผสมของเราต้นไม่โต โตช้า อยู่ในกระถาง น้องไม่โต มีวิธีแก้ง่ายๆ วันนี้ยายจะนำวิธีแก้มาบอกทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามาดูเลยค่ะ วิธีการที่จะทำให้ฤาษีผสมของเรานี้โตไว แบบง่ายๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ยายก็นำเคล็ดลับดีๆมาบอก เพื่อจะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าจะทำยังไงกับต้นฤาษีของเรา ก็จะมีวิธีง่ายๆค่ะ ยายมียางรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์เก่าที่ไม่ใช้แล้ว ยายก็นำมาปลูกต้นไม้นี่เลยค่ะ แต่ยายได้ทำการเอาออกแล้วนะคะ เพราะว่าน้องมีสภาพที่ไม่สวยแล้ว ก็เลยทำการเอาออก และก็จะมาฟื้นดินใหม่นะคะ โดยดินเก่าก็ยังใช้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะสารอาหารอาจจะลดลงแล้วค่ะ เราก็เลยมาพรวน เพื่อจะนำปุ๋ยมาใส่นั่นเองค่ะ ก็ทำการพรวนเลยค่ะ ดินยังโปร่งอยู่นะคะ เพราะว่าดินที่ยายใช้เป็นดินแกลบดิบและมูลสัตว์นั่นเองค่ะ ดินก็จะมีลักษณะที่ร่วนซุย สวยเลยทีเดียวสำหรับดินนี้ แต่เราจะมาเพิ่มธาตุอาหารหรือว่าสารอาหารให้กับดินของเรานั่นเองค่ะ พอพรวนการพรวนนี้คือพรวนเอาวัชพืช ส่วนหนึ่งก็คือเอาวัชพืชออกด้วย แล้วก็เอาสิ่งที่เราไม่ต้องการพรวนให้ดินร่วนซุย แล้วเราก็จะนำแร่ธาตุมาผสมเพื่อจะเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินของเรานั่นเอง โดยวิธีการนำปุ๋ยคอกค่ะ นำปุ๋ยคอกมาผสมกับดินที่เราได้พรวนไปแล้วนะคะ เราก็เอาปุ๋ยคอกมา ปุ๋ยคอกนี้คือเป็นปุ๋ยคอกที่นานแล้วสามารถนำมาใช้กับพืชได้โดยตรงแล้วนะคะสำหรับปุ๋ยคอกที่ยายใช้ ยายก็จะนำมาผสมให้เข้ากับดินที่เราพรวนไว้เมื่อต้น พอนำมาผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็นำต้นฤาษีที่ แคระแกรนไม่สวยมาทำการลงใน ดินที่เราได้เตรียมไว้นั่นเองค่ะ ต้นของเราก็จะมีลักษณะที่เล็กๆ เพราะว่าน้องมีอายุประมาณ2 เดือนแล้วน้องไม่โตนะคะ เราก็มาเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ วิธีการเปลี่ยนก็คือ เราเอาดินที่ดินเก่านะคะออกจาก ต้นเลย กระถางเราดึงมาเสร็จเราเอาดินออก แล้วก็ ต้นไหนที่มีรากเยอะเราก็สามารถที่จะดึงรากออกเลยค่ะ ให้เหลือเล็กน้อยพอ เพราะจะทำให้วิธีนี้จะทำให้ ต้นฤาษีของเรานี้ปรับตัวหรือว่ากระตุ้นรากนั่นเองค่ะ กระตุ้นรากโดยการที่เรานำรากออก แล้วก็นำมาลงดินใหม่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็ จะได้ฤาษีผสมที่โตไวแล้วก็สวยงามนั่นเอง พอเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถทำการรดน้ำได้เลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ น้องก็จะโตไวมากค่ะ พอเราได้นำมาลงดินหรือว่าเปลี่ยนดินเปลี่ยนดินให้น้องแล้วก็ทำการกระตุ้นรากนั่นเอง พอรดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นผลเลยว่าต้นฤาษีของเรานี้ จะโตแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมมากค่ะ อันนี้คือต้นที่ยายได้ลงไว้ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะมีลักษณะที่ โตแล้วก็สวยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับฤาษีผสมของเรานี่ก็เป็น วิธีง่ายๆในการ แก้ไขต้นที่โตช้า หรือว่าต้นที่ไม่โต จะมีแคะแกรนนะคะ เราสามารถแก้ด้วยวิธีนี้ได้เลยค่ะ เราจะได้มีฤาษีผสมที่โตไวแล้วก็สีสวยงามแข็งแรง และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่ยายนำมาฝากทุกคนในวันนี้ เราจะได้มีฤาษีผสมที่โตไว และแข็งแรงรอการกัดสีให้เราได้เชยชมกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ